สวัสดีครับ มีสินค้ามาแนะนำนะครับ ลูกค้าเห็นไหมฮะโรบิ้น EC04 นะครับ ตัวนี้ถือว่าแจ่มเลยนะครับ มีคนแก่เอามาขายให้นะครับ แกบอกว่าไม่ได้ใช้ขอให้ช่างช่วยซื้อไปหน่อยนะครับทางเราตัวนี้นะครับเป็นตัวแท้อย่างที่บอกนะครับโรบินนะครับ สังเกตดูนะครับ เนี้ยเป็นภาษาญี่ปุ่น ตัวอุปกรณ์ทุกอย่างถือว่าครบ แต่มันทิ้งไว้นานเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราหัวเทียนก็เป็น NGK นะครับ ชุดถ้วยคลัตช์นะครับ ก็ยังเป็นของเดิมที่ติดมันมานะครับ ชุดแฮนด์นะครับ เดี๋ยวทางเรานะฮะจะเช็คใส่น้ำมันแล้วก็ล้างคาบูไปแล้วก็จะล้างนะครับ ส่วนชุดแฮนด์ผมไม่ชอบแบบนี้นะครับ แบบเก่าเอามาใกล้ๆ แบบเก่าจะเป็นแบบบีบธรรมดานะครับ ผมไม่ชอบนะครับโดยความส่วนตัว ผมจะเปลี่ยนเป็นชุดไกด์คันเร่งแบบนี้ใส่ไปให้ แล้วก็ประกับแฮนด์ยกสูงจะเปลี่ยนไปให้นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ตัวนี้ตัวแท้เดี๋ยวเราจะเช็คล้าง ตัวนี้ถือว่าเป็นเบญจภาคีถือถ้าเรียกภาษาพระอะครับ ต้องมีไว้ในครอบครองตัวนี้นะครับ ถือว่าแจ่มเลยนะครับ ขาตั้งสังเกตดูเป็นแค่สนิมนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดเช็คให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ ดูสีสันยังสวยงามนะครับ ถ้าล้างออกมานี่ถือว่าสวยเลยนะครับ ท่านไหนนะครับ ถ้าสนใจนะครับ เดี๋ยวทักเข้ามาในข้อความนะครับตัวเราจะทำแบบใสกริบเลยนะครับ พร้อมใช้งานให้ลูกค้าไปนะครับ ถือว่าแจ่มเลย ถ้าตัวนี้ถ้าใครได้ไปใช้นะครับคาบูเดิมกรองอากาศเดิมนะครับ ลองถ่ายรอบๆดู เดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ คลิปนี้เราจะถ่ายแบบเดิมๆ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับ เราจะทำการถ่ายแบบที่เราทำเสร็จสมบูรณ์นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจทักเข้ามาได้เลยครับ มือสองขั้นเทพโรบิน NB 04นะครับ อย่างสวยสวัสดีครับนะครับโรบินนะครับ EC 04นะครับ ที่เมื่อกี้นะครับ เราทำการล้างเรียบร้อยนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ ตัวแท้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ จะตอกรหัสนะครับคลัตช์แท้นะครับ ก็ถังแท้เดี๋ยวเราจะประกอบทั้งหมด สังเกตดูคาบูเดิมๆเลยนะฮะเราก็ล้างหัวน็อตยังใส นะครับ เราก็จะประกอบคืน เหมือนเดิมอย่างที่บอกนะครับเราจะใส่ชุดแฮนด์นะครับตัวประกับแฮนด์ยกสูงเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็จะใส่เป็นแฮนด์ multifunction นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก้านก็จะเป็นก้านเดิมที่ติดมานะครับ สวยเลยนะครับไม่สึกนะครับ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อกี้นะครับ นะ หัวเกียร์ก็เป็นหัวเกียร์เดิมของมัน นะ สวยครับทำเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูกันเดี๋ยวเราจะประกอบ สวัสดีครับครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวเมื่อกี้นะครับโรบิน EC04 นะครับตัวนี้ถือว่าแจ่มเลยนะครับตัวนี้ บอกเลยนะครับอย่างที่คลิป เมื่อเช้านะครับไม่ได้ทำอะไรเลยล้าง ทำความสะอาดอย่างเดียวล้างคาบูนะครับล้างถังล้างอะไรพวกนี้ครับดูรอบๆที่ผมไม่ชอบผมก็เปลี่ยนนะครับ หัวเทียน ดูหัวเทียนหัวเทียนยังเป็นหัวเทียนเดิมนะครับ ที่ไม่ดีผมเปลี่ยนตัวล็อกก้านผมเปลี่ยนใหม่นะครับผมไม่ชอบนะผมก็เปลี่ยนเอาชุด มัลติฟังก์ชันใส่แล้วก็ประกับแฮนด์ยกสูงเปลี่ยนใส่ให้ใหม่ดู โดยรวมนะครับกล้องแพนไปได้เลยนะฮะ โดยรวมแล้วสวยใสนะครับมาถึงบังหญ้านะครับก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับหัวเกียร์พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ เรามาฟังเสียงกันนะครับตัวนี้เป็น2จังหวะเปิดน้ำมันดึงโช้คนะครับสตาร์ทถ้าติดแล้วก็โช้คขึ้นในตำแหน่งเดิมเหมือน ทุกตัวนะครับที่ลงขายถ้าปิดสวิตช์ก็ตัวนี้ก็จะมากดสวิตช์เอานะครับตรงนี้นะครับ สวิตช์ไม่ได้อยู่ที่ตัวแฮนด์คันเร่งนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับตัวนี้แน่นเลยครับเครื่องเนี่ยถือว่าเป็นของใหม่ได้เลยนะครับ สตาร์ทติดง่ายด้วยนะครับ เดินเบาได้ดีนะครับพร้อมรับประกันได้เลยนะครับลูกสูบเดิมอะไรเดิมทั้งหมดแค่ล้างทำความสะอาด ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะครับทักเข้ามาได้เลยเราพร้อมจัดส่งนะครับก็จะแถมชุด ใบมีดสายสะพายพร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียง รอบสูงๆนะครับ เดินเบาได้ดีนะครับรอบสูงก็ ถือว่าดีนะครับพร้อมใช้งานถือว่าเป็นตัวใหม่เดี๋ยวมาฟังเสียงลองสตาร์ทอีกที ปิดสวิตช์นะครับ นะฮะก็กระตุก ข้อมืออย่างเดียวนะครับ นะฮะ ชิวๆเลยฮะถือว่าใครได้ใช้ไปถือว่า ได้ของดีไปใช้เลย ตัวนี้เดี๋ยวทางเราจะเทส ให้ชมวิธีการตัดนะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับ วิธี ตัดจริงเลยนะครับนะสวิตช์เราไม่ได้ต่อจากแฮนด์นะครับ เรามาต่อตัวกดนะครับ นะฮะตามนี้นะครับท่านไหนสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ